เกินคาดมาก น้องอันดาจู่ๆแต่งตัวแบบนี้ แม่บุ๋มถึงกับกรี๊ดลั่น คาดไม่ถึงจู่ๆแต่งชุดนี้ หากใครติดตามโซเชียลของบุ๋มปนัดดาจะเห็นว่าแม่บุ๋มโพสต์ภาพคู่ลูกสาวคนโตน้องอันดาอยู่เรื่อยๆ จะเห็นว่าน้องมาในลุคชิลๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้น หรือขายาวแบบเรียบง่ายเป็นประจำ แต่ล่าสุดน้องอันดาทำแม่บุ๋มและพี่ๆแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก เมื่อลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยฉ่ำ แม่บุ๋มโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยลุคของลูกสาวในชุดเดรสสีดำ รองเท้าสีดำ สวยเท่และแซ่บเบาๆสมวัย พร้อมแคปชั่นระบุว่า เมื่อลูกสาวฉันลุกขึ้นมาแต่งตัว กรี๊ดสิคะ รออะไร สวยตะโกน งานนี้พี่ๆแฟนคลับต่างตะลึงเกินคาดกับความปัง แห่คอมเมนต์ชมสนั่นทั้งบอกว่า แม่เตรียมไว้หนวด แม่ต้องจ้างนักสืบแล้ว โตกว่านี้อีกนิด แต่งตัวแบบเจ๊นะเกิดแน่นอน